สวัสดีค่ะ Raatผักหลังห้องนะคะ Hi everyone, thank you for coming on my video. ก็วันนี้รัฐก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวทริปพักผ่อนหยุดวันสบายๆนะคะ จะเป็นหาดบางแสนใกล้ๆกรุงเทพมหานครนะคะ Now here ชลบุรี is near Bangkok เนี่ยค่ะ ก็ใกล้ๆใกล้ๆกรุงเทพมหานครเราเนาะวันนี้เราก็จะเอาบรรยากาศมาเที่ยว ทะเลหาดบางแสนสวยๆนะคะ ช่วงนี้คนก็ค่อนข้างจะเงียบเนาะมันยังเช้าอยู่ค่ะ ประมาณ 10โมงครึ่งนะคะ ก็รัฐก็จะเอาบรรยากาศสวยๆมาให้เพื่อนๆรับชมนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ตอนนี้จะเป็นตอนชวนเที่ยวนะคะ ช่องรัฐก็จะทำปลูกผักแล้วก็ชวนกินแล้วก็ชวนเที่ยวตอนนี้เรามาเที่ยวเราก็เลยเอาบรรยากาศคลิปสวยๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันนะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นทะเลกว้างใหญ่นะคะ ก็ริมหาดสวยๆเนาะเนี่ยค่ะ บรรยากาศริมหาดก็จะสวยๆนะคะ อีกด้านก็จะเป็นเขาเล่น banana boat เนาะเดี๋ยวรัฐจะเอาบรรยากาศมาให้ชมนะคะ ไปรับชมวิวสวยๆด้วยกันนะคะ ตำนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศวิวทะเลสวยๆกับรัฐนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ก็ไปรับชมทะเลสวยๆนะคะ ช่วงเช้าที่เรามาถึงนะคะ ก็จะเต็นท์ก็ยังไม่เต็มเนาะก็จะมีเก้าอี้ชายหาดให้นั่งนะคะ ก็จะมีหลายราคาเนาะไซส์ใหญ่ไซส์เล็กไซส์กลางนะคะสำหรับพวกเราอยู่ก็จะอยู่กันไซส์เล็กนะคะเพราะเรามากัน 3-4 คน ก็เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นทริปน่ารักน่ารักสนุกสนานนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามาเติมเต็มให้รัฐนะคะเนี่ยค่ะ ใครเหงา ใครเศร้า ใครอกหัก เรามาทะเลบางแสนกันได้นะคะ ใกล้ๆเนี่ยค่ะ รับลมเสียงทะเลเติมพลังให้ชีวิตนะคะ ก็จะมีความสุข ในการ ชาร์จแบตเนาะให้ตัวเองก็จะเติมกำลังใจให้ตัวเองนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นในเต็นท์สวยๆนะคะ เพื่อนๆคะ เราก็จะชวนเพื่อนๆมาฟังเสียงทะเลด้วยกันนะคะ ก็ทริปนี้ก็จะเป็นทริปที่มากันง่ายๆเนาะ เราก็จะอยู่กรุงเทพก็จะห่างกันประมาณชั่วโมงครึ่งก็ขับรถมากันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นเด็กเล่นน้ำแล้วก็เสียงคลื่นซัดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็เป็นทะเลบางแสนก็จะใกล้ๆนะคะ เมื่อกี้เราก็ขับรถไปดูที่ขายอาหารทะเลแล้วเนาะ เนี่ยค่ะที่ชาวประมงเขาเอามานะคะ เพื่อนๆ วิวทะเลสวยๆนะคะ บรรยากาศด้านนี้จะเป็นบรรยากาศของต้นมะพร้าวนะคะ ที่จะเห็นริมทะเลเนาะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของชายหาดก็จะมีต้นมะพร้าวนะคะ อันนี้จะเป็นเรือกล้วยบานาน่าโบ๊ทนะคะ ใกล้ๆเนี่ยค่ะ ก็สวยงามนะคะเพื่อนๆว่างๆใครที่อยากมาผ่อนคลายพักผ่อนเติมพลังกายพลังจิตให้ตนเองนะคะ ฟอกปอดแล้วก็มาได้นะคะ แป๊บๆเนี่ยค่ะ บรรยากาศสวยๆนะคะ เนี่ยค่ะ มาเที่ยวน้ำทะเลด้วยกันนะคะ มาเล่นน้ำทะเลด้วยกันนะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับคลิปนี้มากๆนะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งที่เขาเล่นบานาน่าโบ๊ทหรือว่าเรือกล้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เรากำลังจะตัดสินใจว่าเราจะเล่นหรือไม่เล่นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสวยๆนะคะ บรรยากาศสวยๆนะคะ หลังจากที่พาดูปลาหมึกย่างสดๆกันแล้วนะคะ เราก็จะพามาชมบรรยากาศ วิวทะเลสวยๆนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะอยู่ริมชายทะเลสวยๆแบบนี้นะคะ ก็สำหรับ คลิปนี้รัฐก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาเติมเต็มให้กันและกันนะคะ ก็ thank you for watching my video. See you again next time. Have a nice day for trip relax. Thank you for support. ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจมากนะคะ ที่มาเติมเต็มให้กันอีกเช่นเคยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ รัฐก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็จะจบด้วยวิวสวยๆของ บรรยากาศริมหาดเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะจบด้วยวิวสวยๆริมหาดแบบนี้นะคะ แล้วจะอยู่ริมหาดเนี่ยค่ะ ก็เพื่อนๆมีเวลาก็แวะมาเที่ยวชมด้วยกันได้นะคะเนี่ยค่ะ Have a nice day. บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆค่ะ บ๊ายบาย